พี่อุ๊ผมขอเบอร์เขาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ไม่ผมอยากให้พี่สาวอะ add ไลน์กับเขาคุยกับเขาอะ
แต่ถ้าปกติถ้าลูกค้าคุยกันอ่ะจะไม่ค่อยได้ซื้ออ่ะพี่ สวัสดีค่ะ วันนี้อุพามาดูบ้านพักตากอากาศติดลำธารสาริกาแปลงนี้ค่ะ พิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ ทางเข้าด้านหน้าติดกับถนนสี่เลนตรงข้ามกับสนามกอล์ฟสาริการอยัลฮิลค่ะ แปลงนี้นะคะ เจ้าของจัดภูมิทัศน์ให้เรียบร้อยค่ะ ตรงนี้เป็นคลองสำพุงแห้งนะคะ มาในวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ จะเห็นน้ำลำธารไหลมาแบบนี้เลยนะคะ คลองนี้กว้างประมาณสิบเมตรนะคะ ฝนกำลังจะตกค่ะ ความพิเศษนะคะก็มีสวนป่าตรงนี้นะคะ มีต้นสัก ต้นยางนาใหญ่ต้นนี้ อายุเกือบห้าสิบปีเลยนะคะ เป็นภูเขาล้อมค่ะ ภายในนะคะจัดตกแต่ง ปูหญ้าแล้วก็ลงทุเรียนนะคะ สามสิบต้นค่ะ มีบ้านให้สองหลังนะคะ มีหอคอยชมวิวแล้วก็ศาลาพักค่ะ ตรงนี้ก็จะมีลองกอง ส้มโอนะคะ ตัวบ้านนะคะยกขึ้นเป็นสองชั้นแบบนี้ มีอาคารเก็บวัสดุทำสวนนะคะ พิเศษนะคะ สิบหกล้านเก้าแสนบาทค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ไว้ปาร์ตี้นะคะ พักผ่อน แล้วตัวนี้เป็นตัวบ้านค่ะ ติดกันนะคะก็มีเป็นพูลวิลล่าค่ะ จัดตกแต่งไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้พาขึ้นมาดูจุดชมวิวค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ สวยมากๆ ลำธารอยู่หลังบ้านตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ วิวภูเขาล้อมค่ะ ด้านหน้าก็คือเป็นถนนสีเลนสาริกา นางรองนะคะ มีรั้วรอบขอบชิดตรงข้ามเป็นพูลวิลล่าเพื่อนบ้านเขาสร้างเป็นหลังๆนะคะ ด้านนั้นก็เป็นบ้านสวนของเพื่อนบ้านนะคะ สวยมากๆเลย